ซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max นะครับของคุณพี่สราวุธนะครับคุณพี่สราวุธส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับส่งมาซ่อมด้วยอาการเข็มใช้งานไม่ได้แก๊ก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 อยู่ด้านในนะครับ โอเคเปิดสวิตช์กุญแจ นะเข็มกวาดนะครับแต่ของพี่บอกแจ้งมาคือใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า โวลต์ครับผ่าน ไอ ซี Regulate มาก็วัดไฟเกตเลยตำแหน่งนี้นะครับศูนย์โวลต์ครับศูนย์โวลต์ครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด สวัสดีครับเจอกันกับผมช่างพงสำหรับวันนี้นะครับเรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max นะครับของคุณพี่สราวุธนะครับคุณพี่สราวุธส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับส่งมาซ่อมด้วยอาการเข็มใช้งานไม่ได้นะครับ เข็มใช้งานไม่ได้คือใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับเมื่อต่อขาจ่ายไฟเข้ากับแหล่งจ่ายของผมแล้วจะประมาณไหนยังไงไปรับชมกันครับ มาดูกันนะครับคุณพี่สราวุธผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้ากับแหล่งจ่ายนะครับเปิดไฟแบต จะมีเสียงนะแก๊ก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 อยู่ด้านในนะครับ โอเคเปิดสวิตช์กุญแจ นะเข็มกวาดนะครับแต่ของพี่บอกแจ้งมาคือใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับทริป A ก็เป็นอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับเลขสะสมระยะทาง ODO อยู่ที่ แปดพัน แปดหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับทริป B ศูนย์ศูนย์ครับ ปรับแสงได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปถอดเมนบอร์ดมาวัดไฟเกตกันว่าจะประมาณไหนยังไงไปรับชมกันครับ มาดูกันนะครับคุณพี่สราวุธผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้ากับแหล่งจ่ายแล้วนะครับแกะบอร์ดออกมาเรียบร้อยนะครับแต่เราจะวัดไฟกัน เปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ไฟแบตมีไฟติดค้างนะครับนี่นะครับ อ่าหนึ่งหลอดนะครับสองหลอดสามหลอดสี่หลอดห้าหลอด นะครับหกหลอด ที่ติดค้างอยู่นะครับก็จะมีเสียงเก๊ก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 นะครับอ่า buzzer ร้องนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจโอเคครับแล้วเราจะวัดไฟกันว่า วัดไฟกันนะครับ วัดไฟจากตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งขาเข้า สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า โวลต์ครับผ่าน ไอ ซี Regulate มาก็วัดไฟเกตเลยตำแหน่งนี้นะครับศูนย์โวลต์ครับ ศูนย์โวลต์ครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด โวลต์นะครับ นี่ศูนย์โวลต์แล้วนะครับคือคือนี่แหละครับปกติต้องมีห้าโวลต์หรือ สามจุดสาม แต่นี่ไม่มีไฟเมื่อกี้ก็ใช้ได้นี่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ วัดนี้นะครับศูนย์โวลต์ครับแล้วก็ศูนย์โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด โวลต์นะครับแล้วก็ห้าโวลต์นี่มีไฟนะครับเกณฑ์นี้ใช้งานได้นะครับตอนนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า โวลต์นะครับแล้วก็ สามจุดสี่ โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสองสี่ โวลต์นะครับและก็ ศูนย์โวลต์อันนี้ไม่ได้นะครับต้องมี สามจุดสาม สองขามีขาเดียวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ตำแหน่งนี้ศูนย์โวลต์นะครับและก็ศูนย์โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสี่ โวลต์นะครับ นี่ห้าโวลต์มานะครับ สามจุดสาม หายนะครับตรงขานี้ อันนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ห้าโวลต์ตัวนี้ห้าโวลต์ตัวนี้ไม่มี สามจุดสาม ตัวนี้นะครับ สามจุดสาม ไม่มีโอเคเดี๋ยวเราไล่จากขาที่ สามจุดสาม โวลต์หายไปนะครับแล้วกลับมาดูกันว่าไฟจะมาครบปกติไหมนะครับไปทำกันครับ มาดูกันนะครับคุณพี่สราวุธผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วนะครับเปิดสวิตช์ไฟแบตนะครับ สังเกตว่าผมเปิดสวิตช์ไฟแบตนี่ เปิดสวิตช์ไฟแบตนะครับจะไม่มีการกินกระแสนะครับไม่มีการกินกระแสเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีไฟหลอดไฟติดค้างนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ครับ มาเป็น step นะครับโอเควัดไฟขาเข้าเลยนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด โวลต์นะครับวัดไฟเกตตำแหน่งนี้เลยศูนย์โวลต์ครับ และก็ศูนย์โวลต์นะครับตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสี่ โวลต์และก็ สี่จุดแปด โวลต์โอเคนะครับมีไฟมาเลี้ยงแล้วครับ เกตนี้นะครับ ศูนย์โวลต์นะครับ และก็ศูนย์โวลต์ครับ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า โวลต์นะครับและก็ สี่จุดแปด โวลต์โอเคนะครับมีไฟมาเลี้ยงเหมือนกัน เกตนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองเก้า โวลต์นะครับและก็ สามจุดสาม โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า โวลต์นะครับและก็ สามจุดสาม โวลต์ถ้ามี สามจุดสาม จะมีสองฝั่งนะครับแต่ถ้าเป็น ห้า โวลต์จะมีฝั่งเดียวโอเคนะครับ สามจุดสาม ใช้ได้นะครับศูนย์โวลต์ครับเกตนี้ศูนย์โวลต์ครับ และก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสี่ โวลต์และก็ สี่จุดแปด โวลต์โอเคนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีได้เลยว่าใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดกันครับดูกันนะครับคุณพี่สราวุธผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ adjust เข็มเสร็จเรียบร้อยประกอบแล้วนะครับเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเปิดสวิตช์ไฟแบตกัน สังเกตกระแสนะครับว่ามีกระแสติดค้างไหมนะครับไม่มีกระแสติดค้างไม่มีหลอดไฟติดค้างนะครับเปิดสวิตช์กุญแจครับ โอเคนะครับเข็มกวาดปกติเลขสะสม ODO ระยะทางอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับยังอยู่คงเดิมทิป A ศูนย์ศูนย์ ทิป B ศูนย์ศูนย์ นะครับปรับแสงได้นะครับโอเคนะครับนี้มาดูกันว่า อ่าเรา ตั้งเข็มตรงไหมนะครับ ตัวกลับเข้าปิดตัวเดียวปิดไปนะครับ โอเคนะครับความร้อนครึ่งหนึ่งนะครับ น้ำมันครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเลขสะสม ODO ไม่ขาดนะครับติดครบทุกตัว แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าโดยเฉลี่ยนะครับ สามพัน รอบโดยประมาณนะครับ นี่เป๊ะนะครับค่อนข้างเป๊ะใช้งานได้ปกติครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สราวุธนะครับที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์ไม้เราดูแลกันขอบคุณมากๆครับและเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นมีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่บนคลิปเลยสามารถ add ไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับร้านผมมีสองสาขานะครับสาขาหนึ่งอยู่อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาสองอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ